สวัสดีพี่ๆ FC และท่านผู้ชมทุกท่านมาพบกับช่องคุณต้นไอทีที่ให้สาระความรู้เกี่ยวกับบอนสีและไม้มงคลค่ะสำหรับตอนนี้แอดมินเองได้ปลูกบอนสีตับไก่ด้วยกัน 3 ต้นค่ะ แต่มี 2 ต้นที่แอดมินไม่มั่นใจเลยว่าชื่อบอนสีน้องชื่ออะไรแอดมินเองก็เกิดความสงสัยวันนี้นะคะ ฤกษ์งามยามดีไปค่ะทุกคนไปเรียนรู้พร้อมกันเลยค่ะ เชิญชมบอนสีทั้ง 21 ชนิดได้ณบัดนี้ค่ะ ก่อนจะรับชมคลิปช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ ลำดับที่ 1 บอนสีไก่ตัวงามค่ะ บอนสีไก่ตัวงามเป็นบอนใบยาว ลักษณะเด่นของเขาพื้นใบจะมีปุ่มนูนขึ้นมาค่ะ ลักษณะใบเมื่อเข้ากัดสี น้องจะมีการกัดสีจากสีเขียวเป็นสีส้มอมแดง มีกระดูกและเส้นใบเป็นสีชมพูเข้มค่ะ ส่วนขอบใบอยากเป็นลอนมีสีเขียวค่ะ ก้านใบมีสีเขียวก้านมะลิค่ะ ลำดับที่ 2 บอนสีไก่พระอินทร์ บอนสีไก่พระอินทร์ ลักษณะใบจะมีความคล้ายคลึงกับบอนสีไก่ตัวงาม ต่างกันที่บอนสีพระอินทร์ พื้นใบจะมีสีเขียวสด มีรอยกัดสีเขียว อมน้ำตาล ส่วนกระดูกและเส้นใบจะมีสีเขียวเข้ม บอนสีไก่พระอินทร์ เป็นบอนสีที่หายากอีกชนิดหนึ่งค่ะ ลำดับที่ 3 บอนสีไก่เศรษฐีค่ะ บอนสีไก่เศรษฐี เป็นบอนใบไทยแบบกัดสี เขาจะมีลักษณะคล้ายคลึงกับบอนสีไก่ตัวงามค่ะ ต่างกันตรงที่ 1. บอนสีไก่เศรษฐี จะมีขอบใบเป็นสีเขียวอ่อน ส่วนบอนสีไก่ตัวงาม ขอบใบเขาจะมีสีเขียวเข้มค่ะ ความต่างหัวข้อที่ 2 บอนสีไก่เศรษฐี ตรงกลางใบจะมีสีชมพูมากกว่าไก่ตัวงามค่ะ เมื่อพูดถึงราคา บอนสีไก่เศรษฐีจะมีราคาค่อนข้างสูงค่ะ ลำดับที่ 4 บอนสีไก่อมรินทร์ค่ะ บอนสีไก่อมรินทร์เป็นบอนใบไทยแบบกัดสี ใบยาวคล้ายรูปหัวใจ ลักษณะเมื่อเขากัดสี พื้นใบจะมีสีแดงอมชมพู มีเม็ดสีขาวกระจายอยู่ทั่วใบ ส่วนขอบใบจะมีสีเขียวเข้มค่ะ มีกระดูกและเส้นใบเป็นสีม่วงค่ะ มีหูใบฉีกแต่ไม่ถึงสะดือค่ะ บอนสีไก่อมรินทร์ใบของเขาจะมีความมันเล็กน้อยค่ะ จุดสังเกตที่สำคัญของบอนสีไก่อมรินทร์คือน้องจะมีก้านสีแดงเข้มค่ะ ความแตกต่างของบอนสีไก่อมรินทร์และบอนสีไก่ราชาวดีคือ เส้นหลังใบของไก่อมรินทร์จะมีสีเขียว ส่วนเส้นหลังใบของไก่ราชาวดีจะมีสีม่วงค่ะ ลำดับที่ 5 บอนสีไก่ราชาวดีค่ะ บอนสีไก่ราชาวดี เป็นบอนสีแบบกัดสี เป็นบอนใบไทย ใบมีลักษณะคล้ายรูปหัวใจค่ะ เมื่อตอนเขายังเด็ก พื้นใบน้องจะมีสีเขียวเข้มค่ะ ลักษณะเมื่อเขากัดสี พื้นใบจะมีสีชมพู มีหูใบฉีกแต่ไม่ลึกถึงสะดือ และก้านจะมีสีดำค่ะ บอนสีไก่ราชาวดี เส้นด้านหลังของใบจะมีสีม่วงม่วงค่ะ ส่วนไก่อมรินทร์เส้นด้านหลังของใบจะมีสีเขียวค่ะ ลำดับที่ 6 บอนสีไก่แก้วสวรรค์ค่ะ บอนสีไก่แก้วสวรรค์เป็นบอนใบไทยรูปร่างคล้ายรูปหัวใจค่ะ เมื่อตอนเขายังเด็กพื้นใบจะมีสีเขียวสดค่ะ ลักษณะใบเมื่อเขากัดสี พื้นใบจะเปลี่ยนจากสีเขียวเป็นสีชมพู และเปลี่ยนจากสีชมพูเป็นสีแดงสดค่ะ บอนสีไก่แก้วสวรรค์จะมีขอบใบเป็นสีเขียวหยักเป็นลอนค่ะ ส่วนก้านใบของบอนสีไก่แก้วสวรรค์จะมีสีเขียวก้านมะลิค่ะ บอนสีไก่แก้วสวรรค์จะมีราคาค่อนข้างสูงกว่าทุกบอนสีที่อยู่ในตระกูลตับไก่ค่ะ ลำดับที่ 7 บอนสีไก่เกษมทรัพย์ค่ะ บอนสีไก่เกษมทรัพย์เป็นบอนสีแบบกัดสี เป็นบอนใบไทย ลักษณะใบเมื่อตอนเขายังเด็ก พื้นใบจะมีสีเขียวเข้มค่ะ เมื่อเขากัดสีเป็นสีชมพูจากกลางใบออกมาที่ขอบใบ กระดูกและเส้นใบจะมีสีเขียวเรียวเล็กค่ะ น้องจะมีขอบใบเป็นสีเขียวค่ะ ส่วนเรื่องราคา บอนสีไก่เกษมทรัพย์จะมีราคาค่อนข้างสูงค่ะ ลำดับที่ 8 บอนสีไก่สุดสงวนค่ะ บอนสีไก่สุดสงวน ลักษณะใบยาว เมื่อตอนเขายังเด็ก พื้นใบจะเป็นสีเขียว และเริ่มกัดสีจากสีเขียวเป็นสีขาว และจากสีขาวเป็นสีชมพู มีกระดูกและเส้นใบเป็นสีชมพูอมแดงค่ะ ส่วนสะดือจะมีสีชมพูอมแดงเช่นกันค่ะ โดยขอบใบจะมีสีเขียวค่ะ ลำดับที่ 9 บอนสีไก่ชวนประคอง หรือบอนสีม่านนางพิมพ์ หรืออีกนามหนึ่งคือบอนสีสบายนางค่ะ บอนสีไก่ชวนประคองจะมีลักษณะคล้ายบอนสีไก่สุดสงวน ช่วงที่ยังไม่กัดสี แทบแยกไม่ออกเลยค่ะ ว่าบอนสีตัวไหน เป็นบอนสีไก่ชวนประคอง หรือบอนสีไก่สุดสงวนค่ะ พี่ๆ FC และท่านผู้ชมสามารถดูคลิปก่อนหน้านี้ได้เลยนะคะ ลักษณะของบอนสีไก่ชวนประคอง เมื่อยังไม่กัดสี พื้นใบจะมีสีเขียว และจะค่อยๆกัดสีจากสีเขียวเป็นสีขาว จากสีขาวเป็นสีชมพูค่ะ ลักษณะพิเศษของน้อง เมื่อกัดสีเต็มใบจะมีสีชมพูอ่อนใบบาง สำหรับราคาไก่ชวนประคองหรือม่านนางพิมพ์จะมีราคาสูงกว่าไก่สุดสงวนค่ะ ลำดับที่ 10 บอนสีไก่เดชาค่ะ บอนสีไก่เดชาเป็นบอนใบไทยแบบกัดสี ใบยาวคล้ายรูปหัวใจค่ะ ลักษณะเมื่อตอนที่เขาเป็นเด็ก พื้นใบจะมีสีเขียว และลักษณะเมื่อเขากัดสี พื้นใบจะมีสีเขียว กัดสีด้วยสีชมพู มีกระดูกและเส้นใบเป็นสีแดง มีหูใบฉีกแต่ไม่ลึกถึงสะดือค่ะ ลำดับที่ 11 บอนสีไก่ชมพูรัดค่ะ บอนสีไก่ชมพูรัดเป็นบอนชนิดกัดสี เป็นบอนใบไทยคล้ายรูปหัวใจค่ะ พื้นใบจะมีสีเขียว มีการกัดสีชมพูตรงกลางใบ เป็นบอนที่หายากค่ะ น้องจะมีกระดูกและเส้นใบเป็นสีเขียว มีหูใบฉีกแต่ไม่ลึกถึงสะดือค่ะ ลำดับที่ 12 บอนสีไก่สมพงษ์ค่ะ บอนสีไก่สมพงษ์เป็นบอนใบไทย เป็นแบบกัดสี ลักษณะเด่นของบอนสีชนิดนี้ เขาจะมีรอยกัดสีเขียวเม็ดสีขาว รอยกัดสีเขียวนี้ บางท่านเรียกว่าปีกไก่ค่ะ นอกจากนี้ยังมีรอยกัดสีชมพูอ่อน รอยกัดสีแดง ซึ่งมีความโดดเด่นสวยงาม ทำให้บอนสีไก่สมพงษ์ เป็นบอนสีที่หายากอีกชนิดหนึ่งค่ะ ลำดับที่ 13 บอนสีไก่แก้วตาเสือค่ะ บอนสีไก่แก้วตาเสือ เป็นบอนใบไทย แบบกัดสี มีรูปร่างคล้ายรูปหัวใจค่ะ พื้นใบจะมีสีเขียวตอง มีเม็ดสีชมพูคล้ายตาเสือ กระจายอยู่ทั่วใบค่ะ ลำดับที่ 14 บอนสีไก่อมรรัตน์ค่ะ บอนสีไก่อมรรัตน์เป็นบอนใบไทยแบบกัดสี เมื่อตอนเขาเป็นเด็ก พื้นใบจะมีสีเขียว ลักษณะใบเมื่อเขากัดสี จะมีการกัดสีจากสีเขียวเป็นสีชมพู กัดตั้งแต่กลางใบไล่ออกมา น้องจะมีกระดูกและเส้นใบเป็นสีเขียว ส่วนขอบใบเป็นลอนมีสีเขียว บอนสีไก่อมรรัตน์เป็นบอนสีที่หายากอีกชนิดหนึ่งค่ะ ลำดับที่ 15 บอนสีไก่สุพรรณค่ะ บอนสีไก่สุพรรณเป็นบอนใบไทยแบบกัดสี ลักษณะคล้ายรูปหัวใจ เมื่อตอนที่เขาเป็นเด็กพื้นใบจะมีสีเขียว มีกระดูกสีขาว หลังจากที่เขากัดสี พื้นใบจะมีสีเขียวเข้ม มีความมันเล็กน้อย มีเม็ดสีชมพูกระจายอยู่ทั่วใบค่ะ ลำดับที่ 16 บอนสีไก่ฝรั่งค่ะ บอนสีไก่ฝรั่งเป็นบอนใบไทยแบบกัดสี ลักษณะคล้ายรูปหัวใจค่ะ เมื่อเขายังเด็ก พื้นใบจะมีสีเขียวเข้ม ลักษณะเมื่อน้องกัดสี เขาจะมีการกัดสีเขียว เป็นสีส้มอมชมพู มีเม็ดสีขาว มีกระดูกและเส้นใบเป็นสีเขียว ขอบใบจะมีสีเขียวเข้มค่ะ ลำดับที่ 17 บอนสีไก่ศิลาสวรรค์ค่ะ บอนสีไก่ศิลาสวรรค์เป็นบอนใบไทยแบบกัดสี มีลักษณะคล้ายรูปหัวใจค่ะ เมื่อเขายังเด็ก พื้นใบจะมีสีเขียวเข้ม ลักษณะเมื่อเขากัดสี จะมีการกัดสีจากสีเขียวตรงกลางใบ เป็นสีชมพูกระจายออกมาค่ะ ส่วนขอบใบจะมีสีเขียวเล็กน้อย กระดูกและเส้นใบมีสีม่วงค่ะ ลำดับที่ 18 บอนสีไก่อำพันค่ะ บอนสีไก่อำพันเป็นบอนใบยาว ลักษณะเมื่อน้องกัดสี จะมีเม็ดใหญ่สีส้มอมชมพูอยู่ทั่วใบ ส่วนขอบใบจะมีสีเขียว จุดสังเกตที่สำคัญของบอนสีไก่อำพัน หูใบจะฉีกลึกถึงสะดือค่ะ ลำดับที่ 19 บอนสีไก่มงคลค่ะ บอนสีไก่มงคลเป็นบอนใบไทยแบบกัดสีคล้ายรูปหัวใจ เมื่อตอนเขายังเด็ก พื้นใบจะเป็นสีเขียว กระดูกจะเป็นสีชมพู ลักษณะใบเมื่อเขากัดสี พื้นใบจะมีสีชมพูอมแดง มีกระดูกและเส้นใบเป็นสีชมพูอมแดงเช่นกันค่ะ มีหูใบฉีกแต่ไม่ถึงสะดือค่ะ ลำดับที่ 20 บอนสีไก่แดงค่ะ บอนสีไก่แดงจะมีลักษณะใบคล้ายรูปหัวใจ ลักษณะเมื่อเขากัดสี พื้นใบจะเป็นสีเขียว มีเม็ดใหญ่เป็นสีแดงกระจายอยู่ทั่วใบ น้องจะมีสะดือเป็นสีม่วง มีกระดูกและเส้นใบเป็นสีเขียวค่ะ ลำดับที่ 21 บอนสีไก่ไพฑูรย์ค่ะ บอนสีไก่ไพฑูรย์เป็นบอนแบบกัดสี เมื่อตอนเขาเป็นเด็ก พื้นใบจะมีสีเขียว ลักษณะใบเมื่อเขากัดสี จะมีการกัดสีจากสีเขียวเป็นสีขาวอมชมพูค่ะ มีกระดูกและเส้นใบสีชมพู เขาจะมีขอบใบสีเขียวค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะพี่ๆ FC และท่านผู้ชมทุกท่านสำหรับคลิปนี้แอดมินตั้งใจที่จะรวบรวมบอนสีตับไก่ให้มากที่สุดค่ะ จากที่แอดมินเข้าไปศึกษาบอนสีตับไก่ ยังมีบอนสีชนิดอื่นๆ อีกหลายชนิดมากเลยค่ะ ที่อยู่ในตระกูลตับไก่ค่ะ ในคลิปนี้แอดมินได้รวบรวมมาทั้งหมด 21 ชนิดด้วยกันนะคะ ต้องขอบอกเลยค่ะว่าแต่ละชนิดมีความสวยงามที่แตกต่างกัน แล้วก็เป็นที่หลงใหลของคนที่รักและปลูกบอนสีเป็นอย่างมากเลยค่ะสำหรับแอดมินเองมีบอนสีที่อยู่ในตับไก่ 3 ชนิดด้วยกันค่ะ เดี๋ยวรอชมนะคะพี่ๆ คลิปหน้าแอดมินจะเอามาโชว์ค่ะ หากพี่ๆ FC และท่านผู้ชมทุกท่านมีบอนสีตับไก่ชนิดไหน คอมเมนต์บอกกันเลยนะคะ ขอขอบคุณพี่ๆ FC และท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามาเป็นกำลังใจ คอมเมนต์และคอยติดตามช่องคุณต้นไอทีมาโดยตลอดค่ะสำหรับคลิปนี้แอดมินช่องคุณต้นไอทีหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะเป็นประโยชน์กับพี่ๆที่รักการปลูกบอนสีทุกท่านค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไป ฝากพี่ๆช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามหรือกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปหน้านะคะพี่ๆสำหรับวันนี้ต้องกล่าวคำว่าขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ